อันนี้ก็หลวงปู่ทวดเบตง 2505 ท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ องค์ที่2ครับ 450 ครับ เห็นยาขัดไหมครับ มีสีแดงอยู่นะครับ บางคนก็บอกต้องมี บางคนบอกสัมผัสเนื้อคนมากๆก็ไม่มีจางลงไปนะฮะ นี่ครับเบอร์ 450 ครับ นี่ของจริง มีทั้งยาขัดสีแดง เนื้อมันดำมาก ก็จำง่ายๆเป็นครึ่งหนึ่งของ900นะครับ 900 หาร 2 เป็น 450 ฐานเล็กนิดนึง สอบนิดนึงนะฮะ อาจจะเป็นช่างปาดออกไปอะครับ เล็กกว่า 2 เซนหน่อยหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเล็กกว่าองค์อื่น บางกว่า ก็เลยทำให้น้ำหนักน้อยไปหน่อยนะครับ น้ำหนัก 28 กรัมครับ ปี 2505 450 นะครับ เบตงท่านสวัสดิ์โชติพานิชนะครับ หายากมากครับ